สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ วันนี้เรามาดูของดี จังหวัดสระแก้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้างจากเก้าอำเภอนะครับ เดี๋ยวไปพบกับ เดี๋ยวไปพบกับพี่สุภัทราวงศ์โกเมศหรือว่าพี่นายนะครับ ซึ่งจะมาอธิบายว่าของดีจังหวัดสระแก้วมีอะไรบ้าง ครับสวัสดีครับพี่
อ๋อสวัสดีค่ะ ชื่อสุภัตราวงศ์โกเมศนะคะ เรียกพี่นายก็ได้ค่ะคือคนสระแก้วเขาก็จะเรียกพี่นาย
ครับ
พี่เป็น โอท็อป trader ของจังหวัดสระแก้วค่ะ
ครับวันนี้ของดีจังหวัดสระแก้วมีอะไรบ้างครับ
วันนี้ที่เรานำเสนอจริงๆเราบอกว่าของดีจังหวัดสระแก้วเรามีเยอะมาก ทั้งอาหารเครื่องดื่มสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร ผ้าเครื่องแต่งกายแล้วก็ของใช้ของที่ระลึก แต่จะบอกว่าสินค้าเด่นของจังหวัดสระแก้วเราเลยค่ะ เมืองสระแก้วเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเมืองหัตถศิลป์ได้เลยค่ะเพราะเราก็จะมีงานหัตถศิลป์งาน
ครับ
handmade สระแก้วเรามีทั้งหมดเก้าอำเภอ
อ๋อก็อำเภอนี้เรียกว่ามีของดีประจำอำเภอทุกอำเภอ
ถูกต้องค่ะมีของดีเด่นๆของของแต่ละอำเภอเลย
ครับ
ซึ่งวันนี้จริงๆที่เอามาเนี่ยคือแค่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ มีดีมากกว่านี้อีกค่ะ
ครับลองแนะนำตัวแรกเป็นอะไรครับ
อ่าตัวแรกหนูนำเสนอเลยนะคะ ของอำเภอคลองหาดไปเที่ยวคลองหาดนะคะ ก็จะมีงานหัตถศิลป์ก็คือเขาเรียกเป็นภาพแกะสลักหนัง วันนี้เรานำเสนอก็จะมีมีเป็นเป็นสิงห์เป็นครูเป็นสิงห์เป็นครุฑแล้วก็เป็นช้าง บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยงานตัวนี้เป็นงานที่อยู่ทางภาคใต้ แต่มันไม่ใช่ค่ะ คือพี่เขาเป็นคนคลองหาดจริงๆและงานออกมาของเราจะสวยงามมากนะคะ
ครับ ครับ
ตรงนี้ค่ะนี่อำเภอคลองหาด
ครับผมแล้วที่เป็นผ้านี่แหละครับ
อ่า เป็นผ้านี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดก็คือมีอำเภออรัญอรัญญประเทศอำเภอเขาฉกรรจ์อำเภอวังน้ำเย็นอ่าเนี่ยค่ะเขาเราจะเน้นเรื่องผ้า เพราะฉะนั้นผ้าที่เราทำมามันจะเป็นผ้าคือเรียกผ้าพันคอหรือผ้าขาวม้า
อ๋อครับ
อ่า
แล้วที่โคมไฟนี้เป็นผ้านี้ก็ของ
เป็นผ้าขาวม้า
ก็ของคลองหาดเหมือนกัน
อ่าอันนี้จะผ้าขาวม้าผืนนี้ค่ะ เราทอมาจากอำเภอวังน้ำเย็น
อ๋อวังน้ำเย็นครับ
อ่าแต่มาทำแล้วแปรรูปที่อำเภอวัฒนานครใช่
ครับผม ครับแล้วถัดมาล่ะครับ
ถัดมาไปเที่ยววังน้ำเย็นกันค่ะวังน้ำเย็นเราก็จะมีสินค้าที่ว่ามีแค่หนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้
ครับ
อันนี้เขาเรียกปากกาจากสารหุ้มไม้ไผ่ค่ะ เส้นสารเล็กๆเนี่ยค่ะ เล็กๆยิบๆเนี่ยค่ะ คือเป็นเส้นจากไม้ไผ่ เราไม่ได้สานแล้วเอามามามาหุ้มมาทากาวหุ้ม แต่ต้องสานแล้วยกลายไปเรื่อยๆ ทุกลายจะมีความหมายของเขาหมดเลยใช่ค่ะ
อ๋อครับอย่างพี่พออธิบายได้ไหมเดี๋ยวผมชักสนใจแล้วว่าลายเนี่ย
เอาเอาสักหนึ่งลายเนาะที่เป็นสัญลักษณ์เพราะว่ามาเที่ยววังน้ำเย็นจริงๆหนูก็ถ้าเป็นลายนี้เป็นลายซึ่งเราเนี่ยคือเหมือนประมาณว่าเราจำลองหรือทุกอย่างเนี่ยมาจาก
อ่าสักหนึ่งลายครับ
น้ำตกปางสีดา
อ๋อ
ที่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วเรานะคะ
อ๋อครับ
เราเรียกว่าลายน้ำไหล
อืมครับ
อ่าตัวนี้จะขายดีเพราะว่าเหมือนเวลาตอนนี้สายความเชื่อเรื่องสายมูก็จะมาทำอะไรก็ลื่นไหลเงินทองไหลมาเทมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับผม ครับแล้วถัดไปแล้วครับ
อ่า ถัดมาเรามาเที่ยวอำเภอวัฒนานครกันค่ะวัฒนานครนี่จะเด่นเรื่องผ้าไหม
ครับ ครับ
อ่าอันนี้อยากจะนำเสนอตอนนี้สระแก้วเรามีผ้าลายประจำจังหวัดแล้ว
ครับ
ผ้าลายประจำจังหวัดของสระแก้วในหนึ่งผืนจะมีทั้งหมดสี่ลาย ลายที่หนึ่งคือลายปราสาทสะดอกกอกธม
ครับ
ลายที่สองคือผีเสื้อดาหลาซึ่งมีเยอะที่สุดในจังหวัดสระแก้วเพราะเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์และลายที่สามก็จะเป็นลายดอกแก้วดอกไม้ประจำจังหวัดค่ะแล้วลายที่สี่ของเราก็จะเป็นลายเล็กๆลายน้องเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะเป็นผีเสื้อน้อยเพราะที่น้ำตกปางสีดาเหมือนที่ทำปากกาเมื่อกี้เขาจะมีแบบเขาด้วยความที่ว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากเพราะฉะนั้นผีเสื้อจะเยอะมากค่ะ
ครับ
อยากให้ไปเที่ยวนะคะเดือนมิถุนากรกฎานี้จะเริ่มมีผีเสื้อแล้ว
อ๋อ ครับผม
อ่า
แล้วด้านบนครับเอาเอาแก้วก่อนแก้วก่อน
ด้านบนอ่าแก้วนี้ก็จะเป็นของอำเภอวังน้ำเย็นเหมือนกันจากที่ว่าเราไม่ได้สานแค่หุ้มแค่ในปากกาได้อย่างเดียวแต่เราสามารถสานแล้วก็หุ้มนี่ค่ะก้านไวน์แก้วไวน์ตัวนี้เลยค่ะอ่าตัวนี้ก็จะขายดีค่ะ
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับ
อ่าลูกค้าญี่ปุ่นจะชอบมากตัวนี้ค่ะ
ครับ
อ่ะทีนี้เราลองแวะไปที่อำเภออรัญอีกทีดีไหมคะเพราะเมื่อกี้ที่บอกว่าผ้าตรงนี้นะคะสมมุติว่าจริงๆอะค่ะถ้าพี่มองผ่านทางผ่านเลนตรงเนี้ยเราจะเห็นเป็นภาพนูนแต่ถ้าพี่มองด้วยตาเปล่าจะมองเหมือนเป็นภาพเว้าตัวนี้เป็นนวัตกรรมทางธรรมชาติและวิทยาศาสตร์ที่ผสมผสานกันเป็นศิลปะหินทรายทั้งหมดไม่ใช่เป็นปูนปลาสเตอร์ลองพี่ลองขยับนะคะซ้ายขวาก้มลงหรือเนี่ยค่ะเขาจะมองตามพี่เขาเรียกพระมองตาม
และ ขยับขึ้นมา ครับผม อืม ครับ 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 อ๋อ พระมองตามอ๋อครับ
ท่านจะคุ้มครองเราเพราะฉะนั้นให้เราบอกว่าทำความดีตลอดนะมีคนมองเราและเห็นเราอ่า
อ๋อ ครับผม แล้วก็ปราสาท
ค่ะ ปราสาทสะดอกกธมอันนี้ค่ะก็จะอยู่ที่อำเภอโคกสูงแต่ชิ้นงานนี้ค่ะเราทำอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศเราอยากทำสัญลักษณ์ของปราสาทสะดอกธมตอนนี้เรายกระดับเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติแล้วเราอยากให้ทุกคนมาเที่ยวว่าเขามีความสวยงามเพราะสะดอกกธมแปลว่าป่าที่รกละรกร้างไปด้วยต้นกกใหญ่
ครับผม ครับ อ๋อครับผม
ค่ะใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
ครับส่วนนี้
นี่ก็จะอยู่อำเภอโคกสูง
ครับ
ค่ะ
ส่วนพระพุทธรูปก็เหมือนกัน
อ่า ใช่ค่ะแล้วส่วนอันนี้ผ้าลายประจำจังหวัดเมื่อกี้ที่หนูให้ดูค่ะอันนี้เป็นผ้าไหมนี่อำเภอวัฒนานครแต่ถ้าพี่อยากผ้าได้ผ้าลายประจำจังหวัดและเป็นผ้าฝ้ายต้องไปที่อำเภออรัญญประเทศเนี่
นะครับ ครับ อ๋อ
ยค่ะ
อำเภออรัญญประเทศเป็นผ้าประจำจังหวัด
ใช่ ค่ะ ใช่อำเภออรัญญประเทศและอำเภอเขาฉกรรจ์สองอำเภอนี้จะทอผ้าฝ้าย
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ใช่
ครับผม
เราก็จะมีการนำมาแปรรูปเป็นกระเป๋าด้วยนะคะเก๋ๆคุณผู้หญิงใส่ผ้าไทยใส่สนุกค่ะแบบนี้แล้วก็มีหลายทรงนะคะค่ะแล้วก็จะมีผ้าเป็นกระเป๋าที่เราแปรรูปส่วนอันนี้ค่ะตัวนี้เอ๊ะทำไมที่ทำไมถึงมีเข่งปลาทูหนูอยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะแม่กองอะค่ะมีปลาทูเยอะแต่แม่กองไม่ได้ทำเข่งปลาทูเองเข่งปลาทูที่มาเยอะที่สุดที่เราส่งไปให้แม่กองคืออยู่ที่ตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วเรานี่เองเพราะฉะนั้น
ครับ อืม อ๋อ
เราก็เลยอ่ะในเมื่อเราทำเข่งปลาทูแล้วเรามีผ้าขาวม้า
ครับ ครับ
อ่าผ้าขาวม้าของจังหวัดสระแก้วเนี่ยเราเรียกว่าเป็น signature เราเลยนะคะ เราก็เลยมาทำเป็นพวงกุญแจปลาทูนี่เลยค่ะ
อืมครับ
นี่ตัวละสี่สิบบาทเองค่ะ ถ้าเข่งอย่างเงี้ยเราก็ขายเข่งละหนึ่งร้อยบาทเองค่ะอันนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ อันนี้ก็จะมานี่เลย ถ้ามาทางนี้ค่ะ พวกนี้คือ ตอนนี้เรากำลังรณรงค์เรื่องทำเขื่อนเรื่องพยายามกำลังจะผลักดันนะคะทำซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดสระแก้วเรื่องผ้าขาวม้า จะบอกว่าผ้าขาวม้าของจังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นผ้าขาวม้าซึ่งมีความเป็น เอกลักษณ์และ signature ไม่เหมือนใคร ของเราเนี่ยทอจากด้ายคอปกเสื้อ เราเล่นเรื่อง waste เราปีหนึ่งของจังหวัดสระแก้วเราสามารถกำจัด waste คอปกเสื้อที่พี่เห็นขออนุญาตนะคอปกเสื้อแบบที่พี่แบบนี้เลยเสื้อพี่อย่างนี้เลยค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะที่โรงงานนะคะเขามองแล้วมันมันมันตกเกรดไม่ใช่ของเก่านะคะ คือของใหม่ แล้วเราเขามันตกเกรดมันไม่ได้คุณภาพ เราอะค่ะจังหวัดสระแก้วเราไปซื้อด้ายคอปกเสื้ออย่างเงี้ยค่ะ เป็นกิโลมาแล้วเรามาเอามาปั่นพอแปะปั่นแล้วเข็นเป็นเส้นด้ายแล้วมาทอเป็นผ้าขาวม้าทอเนี่ยค่ะอย่างเสื้อที่ใส่ก็จะเป็นเสื้อจากด้ายคอปกเสื้อ ซึ่งอยากจะบอกว่า
อืม
อยากจะให้ส่งเสริม เพราะว่าตรงเนี้ยมันสามารถ สอดคล้องกับ บี ซี จี ตอนนี้ว่าปีหนึ่งของจังหวัดสระแก้วเราสามารถลดลดโลกร้อน สามารถลดขยะเนี่ยได้ถึงหลายตันมากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับผม
นี่เลยค่ะ แล้วก็นี่เลยเราก็จะมีการแปรรูปเป็นเป็นหมวกเป็นกระเป๋าค่ะ
เปียกน้ำได้ไหมครับ
เลย ได้ค่ะ
ว่าเราไปล้างแก้วล้าง
ล้างแต่ว่าเพียงแต่อย่าอย่าแช่ค่ะน้ำนี่นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์อันนี้ของอำเภอโคกสูง ไปโคกสูงไปเที่ยวสะดอกก๊อกธมอากาศร้อนๆเดินก็คือก็จะมีแก้วน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสามารถซื้อเป็นที่ระลึกของอำเภอโคกสูงได้
ครับ
ค่ะ อ่ะตัวนี้ค่ะเหมือนผ้าขาวม้าเมื่อกี้ผ้าขาวม้าของจังหวัดสระแก้วเหมือนเสื้อที่ใส่มาเนี่ยค่ะ ก็คือขนาดของเขาจะมีความกว้างอยู่ที่ แปดสิบห้า เซนยาว สอง เมตร แต่เราก็จะมีผ้าขาวม้าแบบนี้ด้วยค่ะ ก็คือเราจะย่อส่วนออกมาให้เป็นผ้าพันคอหรือผ้าคาดเอว หน้ากว้างก็จะอยู่ที่ สี่สิบ เซนแล้วก็ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน ค่ะ
ครับผม
ค่ะจะมีความเหนียวนุ่มแล้วก็ซับน้ำได้ดีมากเลยค่ะตัวนี้ค่ะมา
ครับผม และเครื่องประดับเล็กๆนี่แหละครับ
เครื่องประดับเล็กๆนี่ค่ะ ของเราบอกว่าเราทำอะไรเราจะสอดคล้องเราจะพยายามลด
พวงกุญแจ
ทำสินค้าให้ลดโลกร้อน อย่างพวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นเศษผ้าที่เราได้จากการที่เหลือจากเหลือจากการตัดหมวก ตัดกระเป๋าตัดอะไรทั้งหลายแหละเราจะมาส่งเสริมให้กลุ่มผู้สูงอายุค่ะ และกลุ่มผู้พิการทำของที่ระลึกอย่างนี้ออกมาขาย อย่างเงี้ยเราขายก็คือเราไม่ได้ขายแพงนะคะ
ครับ
ชิ้นละสามสิบห้าบาทสามชิ้นร้อยอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกระเป๋านี้อีกใส่เศษตังใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้จากเศษผ้ามาทำค่ะ
ครับ ครับนี่ก็คือพระมองตามนะครับไม่ว่าเราจะขยับซ้ายขวาก้มเงยนะครับพระก็จะ อ่าเปิดกับ
อันนี้
เนี่ยครับ
อันนี้เป็น
ก็จะหันหน้าตาม
อันนี้ ปักเกอร์รุ่น
เราก้มก็จะก้มตามเขาเรียกว่า
จริงๆรุ่นนี้เราขายอยู่สองพันกว่าบาทเพราะว่า
ท่านจะติดตามดูการ
ไปไปแวะมาในวันนี้
ประพฤติปฏิบัติของเรานะครับทำดีทำชั่ว
เหลือพันหกอะค่ะ เพราะว่านี่ ขายนะปากการุ่นนี้
ส่วนนี้นะครับคือผ้าขาวม้าของจังหวัดสระแก้ว ซึ่งไม่เหมือนใครนะครับ ลายจะละเอียดสวยงาม นอกจากของดีหรือว่าโอท็อปประจำจังหวัดสระแก้วแล้วเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราพี่ลองแนะนำแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสระแก้วว่ามีที่ไหนบ้างครับ
ใช่ค่ะเยอะมาก ได้เลยค่ะ ถ้าเรามาปุ๊บเนี่ยมาถึงมาเราเจออำเภอเมืองปุ๊บเนี่ยอยากจะมาที่ให้เชิญชวนมาท่องเที่ยวก็คือน้ำตกปางสีดาที่บอกเมื่อกี้ค่ะน้ำตกปางสีดาเป็นน้ำตกซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์สังเกตได้จากตัวน้องผีเสื้อเขาจะมาเยอะมากผีเสื้อที่เป็นพระเอกของเราก็จะเป็นเรียกว่าผีเสื้อพันธุ์ซิกแซก
ครับ ครับ
เพราะเพราะจะเป็นถ้าพันธุ์เนี้ยถ้าถ้าพื้นที่ตรงนั้นขาดความอุดมสมบูรณ์เขาจะไม่มาเลยนะคะเพราะแล้วก็พอเรามาที่น้ำตกปางสีดาเสร็จเนี่ยเรามาเที่ยวมาอะไรเงี้ยคือตอนนี้มีจุดเช็คอินหรือคาเฟ่เยอะมากเราสามารถ
ครับ
search จุดเช็คอินของในจังหวัดสระแก้วเนี่ยมันจะขึ้นเราเลยนะคะแล้วพอมาที่อำเภออรัญญประเทศอ่ะมาวัฒนาพอผ่านมาวัฒนาสามารถมาสักการะพระนเรศวรซึ่งตอนนี้เรากำลังจะจัดงานพระนเรศวรวันที่
ครับ
ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดนี้นะเมษายนนี้แล้วก็ไปวัด
ครับผม
ไหว้พระที่วัดนครธรรมหลวงปู่หมุนค่ะเราก็สามารถไปเที่ยวได้ไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำท่ากระบากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอมาอำเภอวัฒนาอ่ามาจากวัฒนาละเรามาอรัญเรามาอรัญปุ๊บเนี่ยเราสามารถมาสักการะคือพระสยามเทวาธิราชนะคะแล้วก็มีศาลหลักเมืองมาท่องมาเที่ยวตรงนี้ได้แล้วก็ที่คนที่จะขาดไม่ได้ก็มาลงมาลงเกลือเพราะมาอรัญก็ต้องมาลงเกลือนะคะแล้วก็พอเราขึ้นมาจาก
ครับผม ครับผม
อ่าอำเภอเมืองมาวัฒนามาอรัญเราไปโคกสูงค่ะโคกสูงเราก็ไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ใช่ก็คือสะดอกกอกธมนะคะ
แต่ทอกอกทม
พอจากโคกสูงปุ๊บเราสามารถเชื่อมลงโยงรูทไปที่ตาพระยาตาพระยาเราก็จะไปเที่ยวเมืองละลุเมืองละลุถ้าเป็นก็คือจะเป็นเหมือนแพะเมืองผีที่ที่แพร่นะคะเราก็จะมีแต่ละที่ที่ไปเนี่ยนอกจากที่เรากล่าวมันก็จะมีจุดท่องเที่ยวจุดเช็คอินเยอะซึ่งตอนนี้เราพยายามเข้าใน สามารถเข้าไป search ได้ค่ะใน Google อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเสร็จแล้วเรามาตรงเส้นนี้เสร็จเราจะย้อนกลับไปที่ทางจากวัฒนาเป็นจุดศูนย์กลางไปคลองหาดคลองหาดเนี่ยเราก็จะไป ถ้ำเพชรโพทองไปเขาตังงอกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้จะค่อนข้างเยอะเป็นเขาเรียกเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลยต้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
อ๋อ ครับผม
แล้วพอไปคลองหาดเสร็จเราก็ไปที่เขาฉกรรจ์เขาฉกรรจ์เขาก็จะมีจุดเช็คอินก็คือจะไปดูค้างคาวเราจะมีค้างคาวแบบบินออกมาเป็นฝูงเลยถึงเวลาเขาจะบินกลับบินออกถึงเวลาเขาจะบินกลับเข้ามานะคะเขาเรียกว่าถ้ำเขาถ้ำเขาฉกรรจ์นะคะทีนี้
ครับ
พอถ้ำเขาฉกรรจ์เราไปวังน้ำเย็นอย่างเงี้ยค่ะวังน้ำเย็นเดี๋ยวนี้ก็จะมีพวกทานน้ำไหลมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีคลองอ่างอ่าแล้วก็มันเชื่อมวังน้ำเย็นกับวังวังสมบูรณ์เขาจะเชื่อมกันก็จะมีอ่าทาที่เที่ยวคือตอนนี้มีทานน้ำไหล มีพวกอ่างเก็บน้ำแม่สะทึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนมาเที่ยว จริงๆสระแก้วมีเยอะมากเลยนะคะค่ะ
ครับผม ครับผม วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สุภัตตาวงโกเมศหรือว่าพี่นายนะครับ ที่มาให้รายละเอียดกับสินค้าโอท็อปของดีสระแก้วรวมถึง
เยอะแยะเลย
แหล่งท่องเที่ยวสวยงามที่เราจะมาเช็คอินนะครับ
สถานที่ท่องเที่ยวใช่
ขอบคุณพี่นายมากครับ
ขอบคุณค่ะ